ลาที่มุสลิมจะต้องอดอาหารในเวลาและละหมาดในเวลากลางคืน รอมฎอนยังเป็นช่วงเวลาที่มุสลิมจะต้องให้การช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อพัฒนาโอกาสและความรุ่งเรืองให้แก่ประชาชนในทุกหนแห่ง เราจะต้องระลึกเสมอว่าโลกที่เราต้องการจะสร้างขึ้นและความปรารถนาที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงนั้นจะต้องเริ่มขึ้นจากหัวใจและชุมชนของเราเองก่อน เดือนอันประเสริฐได้มาเยือนและปกคลุมเรา มีหนึ่งคืนในเดือนนี้ที่ดีกว่า 1,000 เดือน จงอดทนเพื่อคุณงามความดีแห่งอัลลอฮ์มานซึ่งจะถูกทดสอบพวกเราอยู่เป็นเนืองนิด เพื่อความเข้มแข็งในอีมาน มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้ทรงให้รอมฎอนเปรียบเสมือนความเมตตาของมวลมนุษยชาติ เพื่อเราจะได้ชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ในหัวใจของเราและจิตใจของเราด้วยกับการอุทิศตนด้วยความจริงใจและรักที่จะถือศีลอด เพื่อเราจะได้ชำระและปลดปล่อยเรานั้นให้พ้นจากบาปทั้งหลายนี้ที่ผ่านมา
หืม
มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้ทรงคัดเลือกเดือนอันประเสริฐนี้เพื่อทดสอบความอดทนและเพิ่มพูนในหัวใจของเรา โอ้อัลลอฮ์ ลมหายใจของพวกเรานั้นหอมยิ่งนักพระองค์ โอ้อัลลอฮ์สำหรับพวกเราแล้วขอให้พวกเรานั้นได้อยู่ในหมู่ผู้ขอบคุณเมื่อกลางวันได้คลี่คลายสู่กลางคืน ทุกๆความคิดด้วยหัวใจที่ได้รับการชำระขอให้พวกเราได้มองเห็นมันด้วยดวงตาของเราทั้งสองอย่างชัดแจ้ง และในรอมฎอนนี้พวกเรามีความกระตือรือร้อนที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ โอ้อัลลอฮ์ สำหรับพวกเราแล้วชีวิตนี้จะคงอยู่เพื่อพระองค์โอ้อัลลอฮ์สำหรับพวกเราแล้วขอมอบจิตใจของเราเพื่อพระองค์ ด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณา มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของพระองค์ผู้ทรงคัดเลือกให้เดือนรอมฎอนนี้มาเยือนแด่มวลมนุษยชาติ ข้าพเจ้าตั้งใจรออย่างใจจดใจจ่อในการมาเยือนของรอมฎอนเดือนแห่งความประเสริฐเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงอีก 2-3 วันนี้
ประเสริฐกี่ทีกี่ทีทุกปลาเองทุกที
อัลฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิ์ของพระองค์อัลลอฮ์
ทุกปลาเองทุกที
ผู้ทรงเมตตายิ่งผู้ทรงอภัยยิ่ง ขอความสันติสุขจงประสบแด่ผู้ที่ปฏิบัติตามทางนำที่ถูกต้อง
ตรงนี้ที่มันคัด
อันหนึ่งข้าพเจ้าได้เรียกร้องพวกท่านสู่แนวทางอันเที่ยงตรงสู่ความยำเกรงต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอขอบคุณต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ประทานเวลาและประทานความโปรดปรานต่างๆให้แก่บ่าวของพระองค์ และพระองค์ได้ทรงประทานสิ่งของอันล้ำค่ายิ่งนั่นก็คือ อันอิสลามและมีกะลิมะฮ์ตุนกายิบะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซึ่งเป็นประโยคที่มีน้ำหนักยิ่งบนตราชั่งในวันโลกหน้า ด้วยกับพลังแห่งอีหม่าน ด้วยกับความตั้งใจอันบริสุทธิ์ทำให้พวกเราได้มีแรงบันดาลใจที่ได้จัดงานในวันนี้ขึ้นมา สำหรับเวลาของพวกเรานั้นมันไม่ได้เหลืออย่างที่พวกเราคิดแน่
ทำหน้าเศร้าด้วยอะ
ในช่วงที่เรามีโอกาสในช่วงที่เรามีความพร้อม จะดีกว่าไหมถ้าเราจะใช้เวลาที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงไว้ชีวิตเราให้มันได้หมดไปกับการยำเกรงต่อพระองค์ เพื่อหวังความเมตตาจากพระองค์ สุดท้ายนี้ ขอพระองค์ทรงคุ้มครองพวกเรา ขอพระองค์ทรงชี้นำทางแห่งแสงสว่างให้กับพวกเรา และขอพระองค์ทรงเมตตาบาปของพระองค์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์